สวัสดีทุกคน พบกันเช่นเคยนะ ไม่ได้ลงเสียงนานแล้ว วันนี้เจอกับแมนซิตี้ เราลองมาจัดทีมแบบใช้ AI จัดก็คือกดตรงที่ Best 11 นี่เขาก็จะจัด Best มาให้ ดังนั้นแล้วเราไปเล่นกันเลย เจอกับแมนซิตี้ triple แชมป์ triple แชมป์ดีใจด้วย ดีใจด้วยกับ triple แชมป์นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่มันเกมไม่ใช่ชีวิตจริง ชีวิตจริงจะสู้เขาไม่ได้ก็ได้ มาเลย เควินเดอบรอย จู๊ด เบลลิ่งเฮม โคลิบาลี่ โรนัลโด <laughs> ไม่เข้า อีบัมเบเล่ มาเน่ดักไว้ได้ มาเน่จะไปยังไง ไม่มีตัว คือดูกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างเนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญว่ามีตัวไปไหม ถ้าไม่มีก็จ่ายออกข้างไปก่อน แต่ถ้ามีก็อย่างนี้เลย ลูเบนดิอาร์ต เควินเดอบรอย ไม่เข้า เสียดายว่ะ เสียดายเดอบรอยไม่เข้า เอาใหม่ นาธานาเกะ คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโด เรียบร้อย โคตรแรง โรนัลโดย้ายไปซาอุแล้ว แต่ว่าตัวเนี้ย เอาจริงมันไม่มีแล้วนะ เราต้องซื้อไว้ นี่ผมซื้อไว้นานแล้ว เอา 91 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โรนัลโด โอ้โห ซื้อไว้ตั้งแต่สมัยอยู่แมนยูอะ อะไรวะ เอ้ย ไม่ใช่แมนยู อยู่จูเวนตุส ซื้อไว้ตั้งแต่อยู่สมัยจูเวนตุส ก็คืออัพไปได้ประมาณนั้น มาเน่โดนสกัด เควินเดอบรอย ใครวะ โอตาเมนดี้ แม่ง เซฟได้เฉย แต่ไม่เป็นไร วาลาน เซฟได้อีก เวลาบอลมันไปเด้งไปโดนคนที่เตะมุมมันจะออฟไซด์เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ตรงมุมนี้ ดังนั้นแล้วต้องระวังอย่าให้ไปโดน มันเสียโอกาส แมนเชสเตอร์ซิตี้ คริสเตียโนโรนัลโด <laughs> ผมชอบสกัดแบบนั้นใช้กองหน้าให้เหมือนเป็นกองหลัง เราต้องมีกองหลังตั้งแต่กองหน้า ก็คือต้องรับเป็น ไม่ต้องวิ่งลงมาก็ได้ สกัดให้มันขาหัก อย่าไปทำตาม Bellingham ตอนนี้เป็นยังไงอะ เป็นขุนพลคนใหม่ของเรอัลมาดริด ดีใจด้วยกับมาดริดนะ แต่มันเป็นขุนพลของผมนานแล้ว ไม่อยากจะขิง มาดริดซื้อ100 ล้านผม 1,200 ล้าน จบ ดาทาทาเก้ผมเคยใช้แล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่ คริสเตียนเซ่นก็เหมือนกันอิบราฮิโมวิชนี่ work ยิงดีมาก แต่อยู่ที่ว่าคุณจะใช้เขาเป็นไหมเขาชอบยิงไกลอิบราฮิโมวิช วิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลเขาไม่ใช่ playmaker นะเขาเป็น striker ก็จะแบบเป็นประเภทแบบโรนัลโดอะไรเงี้ย ส่วนเมสซี่นี่ได้หมด แล้วถ้าคำถามว่าใครเก่งกว่ากันโรนัลโดเมสซี่เปรียบกันไม่ได้เพราะว่าเก่งกันคนละอย่าง โรนัลโด มาต่อเลยข้างหลังนี่เป๊ปสั่งการเมื่อกี้เป๊ปสั่งการ โรดี้ กุนโดกัน เรียบร้อย บอเบเด้ Bellingham โรนัลโดซาร่า ไล่โรนัลโดอีกทีหนึ่งดูโรนัลโดจะเอาตัวรอดได้ไหม คืนซาร่า KDB แจ็คกิลิต ซาร่าเอาบอลไปได้แต่ว่าโซโล่ไม่ได้โซโล่ไม่ได้ บางตัวครับแม้เขาจะบอกว่าโซโล่ดีแต่ว่าไม่ได้โซโล่ได้ตลอด เพราะว่ากองหลังเขาก็ต้องโชว์ประสิทธิภาพบ้างบางทีเกมมันไม่ได้ให้ขนาดนั้น เห็นปะ โรนัลโด ก็คือ striker ยิงได้ตลอด นี่ top form กุนโดกัน ซอยมาเน่ไม่ได้ถูกมงไปเมนดี้รับบอลไป เควินเดบรอยมาเน่เอาบอลไปได้ ชุดเบลลิง ปุนโรดี้ เปเรลินเพเลกินี โรนัลโดโอ้โหยิงไกลครับผม สุดยอดเอาเรื่อง คือถ้าเวลากำลังการยิงต้องให้เขาแต่มีคนหนึ่งที่รู้สึกว่าแรง ก็คือฮาแลนด์เดี๋ยวจะเล่นให้ดูผมไปดูดฮาแลนด์มาละ สูง190กว่าความไว90มันเป็นอะไรที่โคตรสุดยอด ถ้านึกภาพไม่ออกก็นึกถึงอิบราฮิโมวิชตอนอยู่อินเตอร์ peak ๆอ่ะก็นั่นแหละ เป็นพวกนั้น โคตรเก่ง มาเรียมดิอาร์ ฟิลิเป คูตินโญเอ้ย ไม่ใช่ คาวิน ฟิลิปไอเวนเอ้ย ผมไม่เข้าใจนะ บางที ไลฟ์ตอนไหนหรือลงเสียงตอนไหนเนี่ย มันต้องมีเสียงวีวอวีวอมันตลอดทุกที คือบ้านมันติดถนนใหญ่ ก็ต้องมีอยู่แหละแต่แบบ <sighs> เซ็ง แม่ง ก็เอาชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ 4-0 ครับโรนัลโดยิงไป 3 ลูก Bellingham 1 โอกาสเข้าทำ 80 ยิงทั้งหมด 7 ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดี